อ่าโอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับ ทุกท่านเข้าสู่รายการ Head Sick นะครับ ก็คลิปนี้ผมก็จะมาสอนโหลดเกม Inside นะครับผม ก็นะ รอตั้งนานนะครับจนกว่าตัวเกมเถื่อนจะออกมานะครับ ก็เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูตรงนี้เลยครับสำหรับใครที่ไม่รู้ว่าเอ่อ Inside นี่มันคืออะไรยังไงนะครับ ก็โอเคอย่างแรกเลยนะครับ ก็สิ่งที่ต้องมีนะครับก็คือคอมกากๆนะครับ แล้วก็เน็ตอ่าแล้วก็เมาส์อ่าแล้วก็จอคอมทุยอันนั้นมันละเอียดเกินไป <laughs> อันนั้นมันละเอียดเกินไปนะครับ ก็มีคอมแล้วก็มีเน็ตนะครับ แค่นี้ครับ แล้วก็ไปที่ลิงก์ข้างล่างที่ผมจะไว้อ่าให้ไว้นะครับอ่าลิงก์นี้เลยนะครับ ก็เป็นลิงก์ของ ไอ จี จี Game นะครับ นี่ครับ Inside Free Download นะครับ ลักษณะของเกมก็จะเป็นเกมออกแนวภาพขาวดำนะครับ ก็ผมเล่นแล้วมันก็สนุกดีนะ มันเหมือนมันให้อารมณ์อะไรประมาณนี้ครับ ก็ให้เลื่อนเอ่อเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ มาที่ how to install Inside Free Download นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมาเจอตัวลิงก์ดาวน์โหลดตรงนี้ครับ เยอะมากเลยครับนี่ครับ นี่ครับ ลิงก์ MEGA ลิงก์ Open Load อะไรเยอะแยะมากมายนะครับ นี่ครับ เอ่อ ให้เอ่อตัวดาวน์โหลดทำให้คุณมาที่ตรงนี้นะครับ ผมแนะนำให้เป็นของลิงก์ MEGA นะครับ เพราะว่ามัน มันยังไงอะคือมัน คือมันง่ายดีอะมันแค่นั้นแหละ มันง่าย มันง่ายดีละเอียดดีนะครับ ก็ผมก็ใช้ลิงก์นี้ดาวน์โหลดนะครับจากนั้นก็รอ รอกี่วิเมื่อกี้ รอห้าวิเหรอ อ่า รอห้าวิแล้วก็มาเอ่อคลิกตรงนี้ครับ คลิก here to download นะครับ อ่า แล้วก็รอไปอีกนะครับ แล้วตัวโปรแกรมก็จะทำการรันเข้าตัวไฟล์ดาวน์โหลดนะครับ ตัวดาวน์โหลดของมันนะครับ อ่า นี่ครับ มันก็จะขึ้นแบบนี้ครับ เป็นดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็ให้คุณมากดดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ ย้ำว่าตรงนี้นะ อย่าไปดาวน์โหลดตรงสีแดงนะ มันไม่ใช่นะครับ อ่า ดาวน์โหลดตรงนี้แล้วก็รอมันจนถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะ อ่า รอจนกว่ามันถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ พอมันถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เสร็จแล้วก็ให้ปิดหน้านี้ไปเลยนะครับ แล้วก็มากดที่ part สองต่อนะครับ อ่า อ่า แล้วก็รอ หก วิเหรอ อ่ะ เขาบอกว่ารอ ห้า วิตรงนี้นะครับ อ่า นี่ครับ แล้วก็มาคลิก here to download นะครับ อ่า นี่ครับ part สองก็ขึ้นมาแล้วนะครับ นี่ครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับ ทำเหมือนอัน part แรกนะครับ กดตรงนี้ครับ กดดาวน์โหลด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ต้องรอให้ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ มันก็จะมี เอ่อ ตัวแสดงนะครับว่ากี่เปอร์เซ็นต์แล้วอะไรยังไงนะครับ พอถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ก็ให้คุณกดปิดโปรแกรมนี้ไปเลยนะครับ ปิด เอ้ย ไม่ใช่ปิดโปรแกรมสิ ปิดหน้านี้ ปิดหน้าที่ดาวน์โหลดเมื่อกี้นะครับ แล้วก็ไปที่ My Computer ครับ แล้วก็มาที่ดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ อ่า ตรงทางซ้ายนะครับ นี่ครับ อ่า แล้วคุณก็จะได้นี่ครับ แบบนี้เลย นี่ สอง สองตัวนี้ครับ อ่ะ นี่ครับ เป็น part หนึ่งกับ part สองนะครับ แยกให้มาเรียบร้อยนะครับ จากนั้นนะครับ ก็ให้คุณ อ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ผมมีไอ ไอตัวนี้อยู่ แป๊บหนึ่ง ขอลบก่อนนะครับ อ่ะ คุณก็จะได้สองโปรแกรมนี้นะครับ ก็ให้คุณกดคลิกขวาตรง part หนึ่งนะ กด กดคลิกขวาแค่อันเดียวนะ อ่า แล้วก็มาที่ WinRAR ครับ จากนั้นแยกไฟล์ไปที่ Inside นะครับ ตัว ตัวล่างสุดครับ ตัวสุดท้าย อ่า คลิกไปเลยครับ นี่ครับ มันก็จะทำการแตกไฟล์นะครับ ของ Inside ช่วงนี้ก็รอไปนะครับ ความเร็ว ความช้า ความเร็วอะไรอยู่ที่คอมของท่านแล้วนะครับ อ่า พอมันดาวน์โหลดเสร็จแล้ว ให้เราเลื่อนขึ้นมาข้างบนครับ แล้วก็หาไฟล์ที่ชื่อว่า Inside ตรงนี้ครับ แบบนี้ครับ con con sub เอ่อ อะไรเนี่ย อ่านไม่ออก อ่านไม่ออกนะครับ อะไรไม่รู้นะครับ แต่มันเขียนว่า in insist เหรอ อะไรสักอย่างนี่แหละนะครับ ก็ไฟล์ก็ สองจุดสาม จิก สองจุดสามศูนย์ จิกนะครับ ก็กดดับเบิลคลิกเข้าไปครับ อ่า นี่ครับ มันก็จะได้ไฟล์ประมาณนี้นะครับ จากนั้น อ่า ตรงนี้นะครับ เป็นนามสกุลของ ไอ เอส โอ นะครับ ถ้า เอ่อ ตอนแรกอ่ะ ผมไม่รู้นะว่าของเพื่อนๆเนี่ย มันเป็นแบบไหนนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ อ่า ของเพื่อนๆอาจจะเป็นไฟล์แบบนี้นะครับ หรือแบบนี้ หรือไม่ก็แบบนี้ หรือแบบอื่นนะครับ ที่มันไม่ใช่ WinRAR ตัวนี้ครับ อ่า ที่มันไม่ใช่ WinRAR ตัวเนี้ยนะ คือเราจะทำการเปลี่ยนนามสกุลของไฟล์เนี่ย เป็น WinRAR ตัวนี้ครับ ไม่ใช่เปลี่ยนนามสกุลดิ เปลี่ยนการที่อะไรล่ะ Open with อะ ที่เปิดกับอะไร เปิดกับโปรแกรมอะไรครับ เราต้องเปิดกับโปรแกรม WinRAR เท่านั้นนะครับ ถึงจะง่ายนะครับ ก็วิธีทำนะครับ ก็ให้กด อ้าว แล้วผมมาเปลี่ยนอะไรเนี่ยนะครับ อ่ะ สมมติว่าของเพื่อนๆเป็นตัวแผ่นซีดีแบบนี้นะครับ ก็ให้กดคลิกขวา แล้วก็มาที่ property นะครับ จากนั้นมาที่ change ครับ อ่า นี่ครับ ตอนนี้ของเราเป็นอันนี้อยู่นะ แล้วผมก็จะเปลี่ยนเป็น WinRAR อ่ะ กดโอเค นะ แล้วมันทีนี้มันก็จะเปลี่ยนให้แล้วนะครับ เป็น WinRAR ก็มันจะทำให้แตกไฟล์ได้ง่ายขึ้นนะครับ โดยไม่ต้องใช้โปรแกรมอะไรเพิ่มเติมนะครับ ไปดาวน์โหลดอะไรอย่างเงี้ยครับ มันเยอะแยะนะครับ มันเยอะแยะ อ่า แล้วก็ให้มากดคลิกขวาครับ แล้วก็มาที่ WinRAR อ่า แล้วก็แยกไฟล์ไปที่ ไอ จี จี นะครับ ตัวสุดท้ายเหมือนเดิมครับ คลิกไปเลยครับ อ่าโอเค พอมันแตกไฟล์เสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เรามาที่ตัวอันบนเลยนะครับ ไอ จี จี Inside ตัวนี้ครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปครับ นี่ครับ เรียบร้อยครับ นี่ครับ เป็นตัวติดตั้งนะครับ ก็มี Setup แล้วก็ Crack นะครับ โอเค ให้คุณมาที่เอ่อ Setup ตรงนี้นะครับ ดับเบิลคลิกเลยครับ อ่า อุ๊ย ผมลืมบอกไปนะครับ เออเอาใหม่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  ผมลืมบอกไปนะครับว่าก่อน Setup นะครับ ก่อนติดตั้งนะครับ ให้คุณไปปิดตัวสแกนไวรัสก่อนนะครับ ก็ตอนตอนนี้ผมใช้ของ ESET นะครับ Antivirus เวอร์ชันห้า นะครับ ก็ถ้าเอ่อถ้าใครใช้ ESET แบบผมนะครับ ก็ให้คุณมาที่ตรงนี้เลยนะครับ อ่า เป็นวิเป็นวิธีปิดนะครับ อ่า เป็นวิธีปิด แล้วก็มากด yes ตรงนี้ครับ อ่า ตรงนี้ว่าเอ่อจะปิดกี่กี่นาทีนะครับ กี่เท่าไหร่นะครับ ก็ until next restart นะครับ ตัวสุดท้ายแล้วครับ แล้วก็กดโอเค อ่า แค่นี้ครับ มันก็จะทำการปิดตัวโปรแกรมสแกนไวรัสแล้วนะครับ อ่า หรือสมมุติว่าใครใช้ malware นะแบบนี้นะ แบบผมนะครับ เป็น anti malware แบบนี้นะครับ อ่า หลายคนอาจจะงงนะครับว่าผมเห็นหลายคนงงนะ อันนี้ ตามที่ผมเห็นมานะครับ อืมแป๊บนึง <laughs> เลยนะครับ ผมเห็นว่า เอ่อเขาไม่รู้นะครับว่าการปิด เอ่อ การปิดตัวสแกนของ malware เนี่ยมันปิดยังไงครับ ก็มันไม่ได้ยากเลยนะครับ ให้คุณมาที่ setting นะครับ แล้วก็มาที่ detection and protection นะครับ แล้วก็กด disable ไปเลยครับ อ่า แค่นี้ครับ มันก็จะปิดให้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เนี่ยครับ ปิดแล้วนะครับ อ่า แต่ผมขอไม่ปิดตัวนี้แล้วกัน เพราะว่ามันไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ก็ enable ต่อไปนะครับ ผมจะปิดแค่ตัว ESET Smart นะครับ อ่า ตัวนี้เท่านั้น ESET นะครับ จากนั้นก็มาที่ Setup นะครับ ดับเบิลคลิกเลย อ่า ตรงนี้เลือกที่ติดตั้งนะครับ ก็ผมขอเลือกไว้ในไดรฟ์ D ของผม แล้วก็ อ่า ไดรฟ์เกมของผมเหมือนเดิมครับ ก็ของคุณก็เลือกตามใจเลยครับ ไดรฟ์ D ไดรฟ์ C กด next ตรงนี้ให้ติ๊กข้างล่างนะครับ แล้วก็กด next อ่า ตรงนี้อย่าไปยุ่งกับมันนะครับ ปล่อยมันไว้ แล้วก็กด next ครับ และ install ครับ อ่า ช่วงนี้จะเป็นช่วงของการติดตั้งโปรแกรมนะครับ ติด เอ่อ ติดตั้งเกมนะครับ ก็ไม่นานนะครับ ประมาณ หกถึงเจ็ด นาทีประมาณนี้ ไม่นานมากนะครับ <coughs> ก็รอเลยนะครับ ฟังเพลงไปก่อนก็ได้นะครับ อ่าพอมันติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะขึ้นหน้าเอ่อ completing the Inside Setup Wizard นะครับ ก็ให้เรากด finish ไปเลยนะครับ อ่า ก็ยังไม่เสร็จนะครับ ถ้าใครติดตั้งเสร็จแล้วอย่าเพิ่งออกจากหน้านี้นะครับ ให้มาที่แคกก่อนนะครับ อย่าเพิ่งไปไหนนะครับ แล้วก็มาคลุมนะครับ กดคลิกขวา copy นะครับผม แล้วก็ย่อหน้านี้ไว้ อ่า หรือใครจะปิดไปเลยก็ได้ หน้าเนี้ย ปิดไปเลยก็ได้ อ่ะ แล้วก็มาที่ตัวไอคอนนะครับ หน้าเดสก์ท็อปของเรานะครับ ตัว Inside นะครับ กดคลิกขวาแล้วก็ Open File Location นะครับ อ่า นี่ครับ แล้วมันก็จะเด้งขึ้นมาหน้าแบบนี้นะครับ เอ่อ ผมจะบอกว่าให้คุณ เอ่อ ลบตัวนี้นะครับ ลบตัวนี้ออกนะครับ กดคลิกขวา แล้วก็ delete ตัวนี้ออกไปเลยนะครับ อ่า โอเค แล้วจากนั้นก็กดคลิกขวาแล้วก็กด paste ที่เราได้ copy มานะครับ ตัว crack นะครับ paste ลงเลยนะครับ โอเค อ่า แค่นี้ครับ คุณก็จะสามารถมีเกม Inside นะครับ แล้วก็ให้คุณเข้าเล่นที่หน้าจอได้เลยนะครับ ก็เล่นได้นะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูแล้วกันนะครับ ก็ยังไงคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมนะครับ ก็ลาไปก่อนครับผม อยากให้สอนโหลดเกมอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้นะครับ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะ